สวัสดีครับผู้กดช่องสามสี่สองให้แชร์น่นอนนะครับวันนี้เราจะไปดูนกเชื่องกันปไปสวัสดีครับบ้าน p ีเคฟอพัทนะครับวันนี้เราจะเอานกสองตัวมาโชว์เล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับเป็นสีอะไรไปดูกันตัวนี้ชื่อเลซินนะครับเป็นสีโคบอลสปิชินนามอน ส่วนตัวนี้ชื่อเลออีเป็นสีภายเลยหลุดครับ จบแล้วครับคลิปเล็กๆน้อยๆฝากติดตามพวกผมสองตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ